สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
คนอื่นเห็นแต่ความสำเร็จของเขาและวิธีจัดการทุกอย่างอย่างสบายๆ แต่เขาก็เป็นมนุษย์เช่นกัน เป็นมนุษย์ธรรมดาผู้ชายคนใดก็ตาม จะรู้สึกเบื่อหน่ายกับการตกแต่งเป็นผู้หญิง และปะปนอยู่ท่ามกลางศัตรู โดยมีโอกาสที่จะถูกเปิดเผยเมื่อใดก็ได้ และได้รับการปฏิบัติราวกับว่าเป็นที่ชื่นชม จากกลุ่มสิ่งมีชีวิตชาย ไปเซียวเซียวกอดเอวของเขาและพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า ไม่เป็นไรทุกอย่างจะดีขึ้น ข้ารู้ปัญหาของเจ้า ข้าขอโทษ ที่ข้าช่วยเจ้าไม่ได้อย่างเต็มที่ ไม่ เจ้ารู้อะไรไหม เพราะว่าเจ้าอยู่กับข้ามาตลอด ข้าจึงเผชิญเรื่องทั้งหมดนี้ได้ ที่จะติดมันตลอดเวลา เมื่อใดก็ตามที่ข้าคิด ไม่ว่าเรื่องจะง่ายแค่ไหนหรือยากแค่ไหน ตราบใดที่เรื่องคลี่คลาย ข้าก็สามารถกลับมาหาเจ้าได้อยู่กับเจ้าได้ตลอดเวลา ข้าสามารถเห็นเจ้าได้ ใจของข้าก็เต็มไปด้วยความสุข ข้าไม่เป็นไร ข้าแค่อยากจะกอดเจ้าไว้สักพัก กอดเจ้าไว้แล้วข้าจะหายดี หลานเซนโหยรูปผมนุ่มยาวของไปชิวๆเบาๆ หัวใจของเขาก็อ่อนโยนและความกระวนกระวายใจของเขาก็ค่อยๆละลายไปด้วยความอบอุ่น ไปชิวๆไม่ได้พูดอะไรอีก เธอเพียงเอนตัวในอ้อมแขนของเขา และรู้สึกถึงความอบอุ่นของกันและกัน ท่านหลาน ท่านหลาน ทันใดนั้น ก็มีเสียงร้องจากภายนอกอย่างกระทันหัน หัวใจของหลานเซียนโหยสร้างแรงบันดาลใจอย่างน่าเกรงขาม เขาได้ปล่อยแขนแล้วกอดไปชิวเชียว รัศมีบนร่างกายของเขาเปล่งประกาย และฟื้นฟูรูปลักษณ์ดั้งเดิมของเจ้าหญิงมังกรทองอย่างรวดเร็ว เขามองไปที่ไปชิวเชียว แต่ใบหน้าสีชมพูของเธอแล้วก้าวออกไป ไปชิวเชียวตามเขาออกไปข้างนอกอย่างรวดเร็ว ไปที่ห้องควบคุมหลัก มีความเงียบงันบนหน้าจอหลักขนาดใหญ่ มันเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งท้องฟ้า ทั้งดวงนี้กลายเป็นสีแดงเข้ม แม้ว่าจะเป็นเพียงภาพ แต่พวกเขาก็รู้สึกได้ถึงความหดหู่อย่างรุนแรง เมื่อมองภาพนี้ แสงสีแดงเข้มลอยอยู่บนท้องฟ้าราวกับเมฆดำ กระแสน้ำสีแดงเข้มขนาดใหญ่กำลังก่อตัวอย่างรวดเร็ว นี่คือดาวเทียนเหอใช่ไหม หลานเซนหยูถาม เจ้าหน้าที่ตอบว่าใช่ นี่คือดาวเทียนเหอ รูปนี้มาจากท่านรองผู้นำดาวเทียนหลง หลานเซียนหยูตะโกนว่าสั่งเรือรบที่มีหมายเลขทั้งหมดความพร้อมรบระดับหนึ่งในที่สุดสงครามก็มาถึงตามกำหนดในที่สุดก็มา เสียงครวญครางต่ำดังขึ้นภายในเรือรบเรือรบทุกลำมีคำว่าลุยเลยไม่เพียงแต่หลานเซียนหยูเท่านั้นที่ได้รับภาพจากดาวเทียนเหอแต่ยังเป็นเรือธงของกลุ่มชาติพันธุ์อีกด้วย หลานเซียนหยูเปิดระบบสื่อสารทันทีบนหน้าจอใบหน้าทั้งหมดของราชาอสูรเทพแปดมือและราชาตั๊กแตนตำข้าวรวมถึงอัศวินเทียนหมาปรากฏขึ้นหลานเซียนหยู มองไปที่หน้าจอขนาดใหญ่ตรงหน้าเขาและพูดด้วยเสียงทุ้มว่า ในขณะที่เราตัดสินอาณาจักรทับทิมแดงปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของดาวเทียนเหอสงครามกำลังจะเริ่มต้นขึ้นกรุณาเตรียมตัวให้พร้อมเราพร้อมที่จะไปที่ดาวเทียนเหอเพื่อให้การสนับสนุนตลอดเวลา ราชาอสูรเทพแปดมือหัวเราะและดวงตาของเขากระพริบในที่สุดสงครามก็เริ่มต้นขึ้นข้าพร้อมที่จะต่อสู้มานานแล้วหลานแค่บอกเราว่าเราจะออกไปเมื่อไหร่ข้าพร้อมเสมอ หลานเซนหยูกล่าวด้วยเสียงทุ้มว่าตามแผนเดิม เราต้องยืนยันก่อนว่าเวลาที่ดีที่สุดสำหรับเราในการดำเนินการคือเมื่ออาณาจักรทับทิมแดงเข้มติดอยู่ในการต่อสู้ที่ดาวเทียนเหอ และเผ่าพันธุ์เทียนเหอก็รับมือด้วยโปรดใจเย็นๆรอคำสั่งจากข้าเราไม่ควรที่จะหุนหันพลันแล่นแต่เราควรเตรียมพร้อมให้ดีที่สุดที่จะเริ่มได้ทุกเมื่อ ดีมากข้าคอยคำสั่งของเจ้าโย ทั้งสามตกลงกันด้วยความยินดีเมื่อวางสายการสื่อสารหลานเซนโยปรับรูปแบบกองเรืออีกครั้งหนึ่งคราวนี้รูปแบบเป็นรูปแบบเตรียมการโจมตีเพื่อให้แน่ใจว่าเรือรบสามารถตอบสนองด้วยความเร็วที่เร็วที่สุดใช้เวลาประมาณแปดชั่วโมงกว่าจะถึงดาวเทียนเหอจากจุดที่พวกเขาอยู่เมื่อสงครามมาถึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องรอจนกว่าเวลาที่ดีที่สุดจะมาถึง หายใจเข้าลึกๆหลานเซียนโหยกำหมัดของเขาโดยไม่รู้ตัวและในที่สุดอาณาจักรทับทิมแดงก็มาถึงมาดูกันว่ามิติที่กึ่งราชาเทพครอบครองนั้นจะทรงพลังแค่ไหนสงครามกำลังดำเนินต่อไปอย่างเต็มที่และทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนของเขาจิตสำนึกพระเจ้าของเขาผันผวนและส่งสัญญาณไปยังหยวนเอินกวางจนหยวนเอินกวางจนรอเขามานานแล้วเขาพยักหน้าเล็กน้อยเพื่อแสดงว่าเขารู้จากนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะส่งข่าวกลับไปยังสหพันธรัฐโต้หลัวโดยตรงแต่ทว่า ไม่ไกลจากพวกเขาเรือรบทีมปีกสวรรค์สามสิบสามกำลังรออยู่ไม่มีปัญหาในการส่งข่าวจากที่นี่ไปยังเรือรบทีมปีกสวรรค์สามสิบสามจากนั้นเรือรบทีมปีกสวรรค์สามสิบสามจะบินไปยังสถานที่ห่างไกลเพื่อดำเนินการส่งข้อความเราสามารถส่งข้อความกลับไปทีละชั้นได้อาณาจักรทับทิมแดงปรากฏขึ้นบนดาวแทนเหอตามที่คาดไว้แต่อันนี้ก็เพียงพอแล้วต่อไปขึ้นอยู่กับทิศทางของสงครามซึ่งหลานเซียนโหยได้ตัดสินใจ ณที่ดาวเทียนเหอจงจือซางอัศวินมังกรแห่งรุ่งอรุณเป็นคนแรกที่รู้สึกบรรยากาศกดดันดูเหมือนจะมาจากทุกที่ทุกทางในเวลานี้จักรพรรดิเทียนเหอเพิ่งจัดการประชุมทางทหารและเตรียมการหลายอย่างในกระบวนการเคลื่อนพลครั้งนี้เขาไม่ได้ถูกปกปิดและจงจือซางก็มีส่วนร่วมในกระบวนการทั้งหมดแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจบางส่วนอย่างถ่องแท้แต่เขาก็สามารถบอกได้ว่าเผ่าพันธุ์เทียนเหอสะสมพลังมาได้มากเพียงใดพูดได้อย่างเดียวว่ามันแข็งแกร่งกว่าสิ่งที่พวกเขาเคยคิดมาก่อนนี่คือจิตสำนึกพระเจ้าของจงจือซางที่แผ่กระจายจากที่พักของเขาครอบคลุมทั่วทั้งพระราชวังเทียนเหอช่วงเวลาต่อมามีเงาบินออกมาจากพระราชวังและลอยอยู่เหนืออาคารคนคนนี้ก็คือจักรพรรดิเทียนเหอซึ่งลอยอยู่บนเหนืออาคารและมองขึ้นไปบนท้องฟ้า มันมาจริงๆและมันเร็วกว่าที่พวกเขาคิดเสียอีกเขายังสงสัยด้วยซ้ำว่าจงจือซางรู้ดีว่าอาณาจักรทับทิมแดงจะปรากฏขึ้นเมื่อใด ท้องฟ้าทั้งหมดเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม บดบังแสงดาวฤกษ์ดั้งเดิมของดาวเทียนเหอโดยสิ้นเชิง แผ่นดินโลกมืดมนความกดดันอันมหาศาลทำให้ท้องฟ้าและดวงดาวทั้งหมดดูเหมือนถูกปกคลุมไปด้วยเงา อัศวินมังกรรุ่งอรุณจงจือซางมาถึงแล้วและฝ่ายจักรพรรดิก็มองดูท้องฟ้ากำลังเสริมของสหพันธรัฐจะมาถึงเมื่อไรจักรพรรดิเทียนเหอมองไปที่จงจือซางด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟ จงจือซางพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่าข้าได้แจ้งพวกเขาไปแล้วและกองเรือของเราเตรียมพร้อมแล้วมันจะมาถึงภายในห้าวันต้องมีสายลับจากอาณาจักรทับทิมแดงในสหพันธรัฐไม่เช่นนั้นพวกเขาจะไม่ทราบสถานการณ์ของแกนหลักเทียนหยางและโจมตีในเวลาอันสั้นดังนั้นฝ่าบาทเราต้องยืนหยัดต่อไปในห้าวันนี้จักรพรรดิเทียนเหอหายใจเข้าลึกๆและพูดว่าท่านรองตอนนี้เราเป็นสมาชิกของสหพันธ์แล้วเราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งกับสหพันธรัฐ จงจือซางพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก อย่ากังวลเลยฝ่าบาท เราจะต้องให้ความสำคัญกับพวกท่านเป็นอันดับแรกก่อนที่กองกำลังเสริมจะมาถึงข้าและอัศวินมังกรหลายคนจะมีชีวิตอยู่และตายไปพร้อมกับอาณาจักรเทียนเหอและจะไม่มีวันถอยกลับ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ใบหน้าของจักรพรรดิเทียนเหอก็ดูดีเขามอบของขวัญล้ำค่าแก่จงจือซางและพูดว่าเอาสิ่งนี้ไป แม้ว่าเขาจะโกรธและอนาจใจอย่างมากแต่เขายังต้องพึ่งพาผู้อื่นในเวลานี้ เขาทำอะไรได้บ้าง หากอัศวินมังกรเหล่านี้จากไป มันจะเป็นหายนะที่ยิ่งใหญ่กว่า ในเวลานี้บนท้องฟ้าสีแดงเข้มค่อยๆมีควันไขเมฆพุ่งผ่านขึ้นลง กระแสวังวนสีแดงเข้มเริ่มก่อตัวทีละน้อย จักรพรรดิเทียนเหอออกคำสั่งหลายชุดและเสียงสัญญาณเตือนภัยดังก้องไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วทุกคนไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากบ้านและคนที่มีห้องใต้ดินก็ซ่อนอยู่ในห้องใต้ดินทั้งหมดกองทัพทั้งหมดเริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเตรียมพร้อมสำหรับสงครามอัศวินมังกรรุ่งอรุณจงจือซางหลับตาและเกล็ดมังกรสีทองสดใสก็ปรากฏขึ้นอย่างช้าๆบนหน้าผากของเขาช่วงเวลาต่อมาจิตสำนึกของพระเจ้าอันกว้างใหญ่ก็ระเบิดออกมาจากเกล็ดของเขาและลอยขึ้นไปในอากาศช่วงเวลาที่เขาเปิดเผยจิตสำนึกของเขาทั้งจักรพรรดิเทียนเหอที่อยู่ข้างๆเขาอดไม่ได้ที่จะตัวสั่นจักรพรรดิเทียนเหอเป็นมหาอำนาจระดับเทพที่แท้จริงแต่ในขณะนี้ถัดจากจงจือซางเขารู้สึกว่าตัวเล็กมากจิตสำนึกที่เล็ดลอดออกมานี้ทำให้เขารู้สึกว่าสามารถสั่นสะเทือนสนามสีแดงเข้มบนท้องฟ้าซึ่งไร้ขอบเขตได้จิตสำนึกของมหาอำนาจระดับเทพสามารถมีพลังเช่นนี้ได้หรือไม่จักรพรรดิเทียนเหอก็โชคดีนิดหน่อยในเวลานี้หากเขาหันหลังให้กับอัศวินมังกรรุ่งอรุณอย่างหุนหันพลันแล่นเขาก็กลัวว่าจะเป็นปัญหาไม่ว่าเขาจะจัดการกับเขาได้หรือไม่ก็ตามเขารู้มาโดยตลอดว่าอัศวินมังกรนั้นทรงพลังแต่ทุกกลุ่มในกาแล็กซี่ม้ามังกรก็รู้ดีแต่ทว่ามีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่าอัศวินมังกรนั้นทรงพลังขนาดไหนท้ายที่สุดแล้วอัศวินมังกรไม่ได้ดำเนินการใดๆมาเป็นเวลานานแล้วในฐานะผู้ที่ดีที่สุดอันดับสองจงจือซางจะต้องอยู่ในอันดับต้นๆของอัศวินมังกรและเขาอยู่ในช่วงรุ่งโรจน์ขณะนี้จิตสำนึกที่เขาแต่งออกมาเป็นผลให้พระราชวังของเผ่าพันธุ์เทียนเหอไม่รู้สึกถึงพลังกดขี่จากอาณาจักรทับทิมแดงที่อยู่สูงในท้องฟ้าอีกต่อไปหลังจากการฝึกฝนแสงสีทองบนหน้าผากของจงจือซางก็จางหายไปใบหน้าของเขาดูน่าเกลียดเป็นพิเศษอาณาจักรทับทิมแดงน่าจะมีพลังมากกว่าที่เราจินตนาการไว้รังสีแสงพุ่งออกมาจากดวงตาของเขาและภาพนั้นก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าจักรพรรดิเทียนเหอและชายผู้มีอำนาจคนอื่นๆของเผ่าพันธุ์เทียนเหอนี่คือดาวเทียนเหอแต่ทว่านอกดาวเทียนเหอในเวลานี้มีเมฆสีแดงเข้มขนาดใหญ่ปกคลุมดาวเทียนเหออย่างท่วมท้นเมฆสีแดงเข้มบิดเบี้ยวอยู่ตลอดเวลาราวกับว่าเป็นสัตว์ขนาดยักษ์อ้าปากออกและค่อยๆกลืนกินท้องฟ้าและดวงดาวลงไปแม้จะเป็นเพียงภาพแต่ความรู้สึกใจสั่นอย่างรุนแรงก็เป็นจริงมากจักรพรรดิเทียนเหออดไม่ได้ที่จะถามจงจือซางท่านรองเราควรทำอย่างไรดีในตอนนี้จงจือซางพูดอย่างเคร่งขรึมว่าตอบสนองด้วยกำลังทั้งหมดของเรา อาณาจักรทับทิมแดงเก่งในเรื่องของการกลืนกิน เราต้องหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บล้มตายให้มากที่สุด เมื่อตายไปแล้วพลังงานทั้งหมดของสิ่งมีชีวิตจะถูกกลืนกินหายไป ฝ่าบาทบัดนี้ข้าพระองค์อยากจะรบกวนพระองค์ให้ติดต่อกับแก่นแท้แห่งชีวิตของดาวเทียนเหอ เพื่อที่มันจะต้องปิดผนึกแหล่งกำเนิดชีวิตและป้องกันไม่ให้มันถูกกลืนกินไปทีละน้อย โดยอาณาจักรทับทิมแดงมิฉะนั้นมันจะกลืนกินพลังงานชีวิตมากขึ้นและจะทำให้มันน่ากลัวยิ่งขึ้น ในสนามรบปลดออกคำสั่งแก่รองผู้นำเทียนเหอตามความเข้าใจของเราและทำลายชีวิตมากมายในกระบวนการโจมตีดาวเทียนเหอ พลังงานกลายเป็นพลังงานที่ไม่มีเจ้าของจากนั้นพลังงานจะถูกกลืนและดูดซับเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ตัวเองและเมื่อนั้นดาวเทียนเหอจะไม่สามารถต้านทานได้อีกต่อไป นี่คือช่วงเวลาที่แก่นแท้ของชีวิตถูกกลืนหายไปดังนั้นภารกิจแรกของเราคือปกป้องตัวเองให้มากที่สุดในขณะที่เอาชนะศัตรูไปด้วย เอาละข้าจะทำทันทีข้าจะบอกรองผู้นำให้ฝากเรื่องนี้ไว้กับเขา จักรพรรดิเทียนเหอเป็นคนเด็ดขาดมาโดยตลอดและตกลงตามคำขอของจงจือซางโดยไม่ลังเล นี่คือวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับมันแก่นแท้ของชีวิตของดาวเทียนเหอเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาที่จะรับผิดชอบแก่นแท้แห่งชีวิตและเขาจะต้องปกป้องแกนหลักแทนหยางที่มีอยู่ที่นั่นด้วย จักรพรรดิเทียนเหอไปทันทีและรองผู้นำเทียนเหอหายใจเข้าลึกๆและโค้งคำนับให้กับจงจือซางท่านรองสงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ข้าต้องขออภัยด้วย จงจือซางพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่าไม่เป็นไรเรามีศัตรูร่วมกันในเวลาเดียวกันเกลวสีแดงเข้มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วบนท้องฟ้าความผันผวนของพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ กองกำลังภาคพื้นดินของชนเผ่าเทียนเหอกำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและกองกำลังจำนวนมากก็พร้อมสำหรับการสู้รบ เดิมทีเหล่านี้กองทหารเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับสหพันธรัฐม้ามังกร ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนไปแล้วแต่จริงๆแล้วพวกเขาก็เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้มานานแล้วในขณะนี้ความคิดของรองผู้นำเทียนเหอค่อนข้างมั่นคง มีเสียงผู้หญิงดังขึ้นว่าเอาละส่งมอบแก่นแท้ชีวิตของโลกของเจ้ามาก่อนที่เจ้าจะต้องตาย จิตสำนึกอันเป็นพระเจ้าอันน่าสะพรึงกลัวขัดขวางทุกสิ่งและชั่วขณะหนึ่งพื้นที่ทั้งหมดของท้องฟ้าและดวงดาวก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงช้าก่อนเจ้าแม่ทับทิมแดง เจ้าบุกโจมตีสหพันธรัฐม้ามังกรของเราอย่างบุมบามและเจ้าต้องการประกาศสงครามกับสหพันธรัฐของเราอย่างนั้นเหรอจงจือซางค่อยๆบินขึ้นไปสูงขึ้นไป และพูดด้วยเสียงที่เย็นชาเจ้าแม่ทับทิมแดงพูดด้วยเสียงทุ้มว่าแล้วถ้าเราจะประกาศสงครามจะเป็นยังไงล่ะเสียงของจงจูซางดังขึ้นอีกครั้ง ถ้าเจ้าอยากจะสู้ก็สู้ เจ้าแม่ทับทิมแดงพูดอย่างเย็นชาว่า พวกเจ้าทุกคนที่ไม่รู้วิธีชื่นชมผู้อื่น หากเจ้าไม่ต้องการสร้างโลกพระเจ้ากับข้าและแบ่งปันชีวิตนิรันดร์เราจะต้องตีไข่กับหิน เมื่อสงครามเริ่มต้นขึ้น มันจะไม่หยุดจนกว่าเจ้าจะถูกทำลายทั้งหมด ข้ารอวันนี้มานานเกินไปแล้ว ถึงเวลาที่ทุกอย่างจะต้องเกิดขึ้น บทสนทนาระหว่างจงจือซางและเจ้าแม่ทับทิมแดง เป็นการปะทะกันระหว่างจิตสำนึกทางจิตวิญญาณ ท้องฟ้าบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงและแสงกับเงา สีแดงเข้มก็ดูแปลกไปเล็กน้อย ใบหน้าของจงจือซางซีดอย่างเห็นได้ชัด และจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาสูงกว่าของอัศวินมังกรอาจกล่าวได้ว่าเขาแข็งแกร่งที่สุด และแม้แต่ผู้นำเทียนหลงก็อาจจะไม่แข็งแกร่งไปกว่าเขาในด้านนี้ แต่ทว่าเมื่อเผชิญหน้ากับเจ้าแม่ทับทิมแดง เขาก็ยังรู้สึกว่าเขาไร้พลัง หายใจเข้าลึกๆ แล้วหันไปด้านข้างของเขา ซึ่งมีรองผู้นำเทียนเหอยืนอยู่และเขากล่าวกับรองผู้นำเทียนเหอว่าจำสิ่งที่ข้าเพิ่งพูดไปเถอะ หากเป็นเช่นนั้น เราต้องพยายามทำให้มีผู้เสียชีวิตน้อยที่สุด ยิ่งเรามีผู้เสียชีวิตมากเท่าไหร่ อาณาจักรทับทิมแดงก็จะแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ข้าเข้าใจแล้ว ทัศนคติของรองผู้นำเทียนเหอที่มีต่อจงจือซางนั้นตอนนี้ดูน่านับถือมาก ในขณะที่อัศวินมังกรรุ่งอรุณจงจือซางที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ได้กลายเป็นกระดูกสันหลังของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณหรือการสมรู้ร่วมคิด เมื่อเกิดภัยพิบัติพวกเขาจะเป็นคนเดียวกัน เมื่อเผชิญภัยพิบัติก็ต้องแก้ไขด้วยกัน ถ้าพวกเจ้าไม่ส่งมอบก็ไปตายซะ แสงของเจ้าแม่ทับทิมแดงเข้มจางหายไป และเมฆสีแดงเข้มบนท้องฟ้าก็หนาขึ้น จุดสีดำเล็กๆเริ่มยิงออกมาจากเมฆบินตรงไปที่พื้น เมื่อเห็นจุดสีดำเล็กๆเหล่านี้ เมื่อพูดมาถึงจุดนี้ ดวงตาของจงจูซางก็เงียบลง และเขาก็พยักหน้าให้กับรองผู้นำเทียนเหอ โจมตี รองผู้นำเทียนเหอตะโกนและออกคำสั่งโจมตีทันใดนั้น ลำแสงจำนวนนับไม่ถ้วนก็พุ่งออกมาจากพื้นดินของดาวเทียนเหอ และพุ่งตรงไปบนท้องฟ้า ท้องฟ้าและดวงดาวทั้งหมดดูเหมือนจะกลายเป็นหนาม และลำแสงก็ชนกันอย่างบ้าคลั่งกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักที่ตกลงมาจากท้องฟ้า หลังจากพ่ายแพ้ต่อลำแสง สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็กลายเป็นกระแสลมสีเทา และถูกดูดกลับเข้าไปในความมืด เมฆสีแดงเมื่อการยิงปืนใหญ่เหล่านั้นพุ่งเข้าสู่เมฆสีแดงเข้ม พวกมันหายไปอย่างไร้ร่องรอยและไม่สามารถสร้างความเสียหายใดๆต่อเมฆสีแดงเข้ม การยิงปืนใหญ่ยังคงดำเนินต่อไปอย่างดุเดือดและรุนแรง ทำให้พื้นที่เหนือดาวเทนเหอดูเหมือนจะสั่นอย่างรุนแรง คิ้วของจงจือซางพุ่งขึ้น ดังที่เขาเคยคิดไปแล้วว่าเผ่าพันธุ์เทียนเหอมีพลังมากกว่าที่คิดชั่วครู่หนึ่ง ไม่มีสิ่งใดในชีวิตที่พุ่งออกมาจากเมฆสีแดงเข้มที่ตกลงสู่พื้นได้ จิตสำนึกของจงจือซางนั้นทรงพลังมากจนเขาสัมผัสได้ถึงเขตแดนสีแดงเข้มทั้งหมด สถานะปัจจุบันของเขตแดนสีแดงที่ปกคลุมทั่วทั้งโลกได้หยุดลง เห็นได้ชัดว่าการปล่อยสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักเหล่านั้นจะต้องใช้พลังงานจำนวนมากเช่นกัน พลังงานของสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วจะถูกถอนออกไปและสิ่งมีชีวิตที่ปล่อยออกมาก็ยังคงตายต่อไป การโจมตีที่พุ่งเข้าสู่อาณาจักรทับทิมแดงก็สลายไปอย่างเงียบๆและหายไปทันใดนั้นจงจือซางพูดกับรองผู้นำเทนเหอด้วยน้ำเสียงทุ้มว่า ขอให้คนของเจ้าอย่าเพิ่งโจมตีและเข้าสู่อาณาจักรทับทิมแดงโดยตรงอาณาจักรทับทิมแดงสามารถสลายตัวและดูดซับพลังงานการโจมตีของพวกเจ้าได้ รองผู้นำเทนเหอพูดด้วยความประหลาดใจพวกมันสามารถดูดซับพลังแห่งการยิงปืนใหญ่ได้งั้นเหรอ จงจือซางพยักหน้าอาณาจักรทับทิมแดงแข็งแกร่งกว่าที่เราคิดและจินตนาการไว้มากโชคดีที่ท่านอยู่ตรงนี้ไม่เช่นนั้นเราคงจะต้องต่อสู้เพียงลำพัง รองผู้นำเทนเหอกล่าวสิ่งนี้คำพูดมาจากใจสิ่งมีชีวิตที่มีจิตสำนึกอันทรงพลังสามารถควบคุมสนามรบทั้งหมดได้ตลอดเวลาซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการจัดวางกำลังทุกด้าน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ